เบอร์พี่ก้อย
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอโทษครับ
เจ๊
เดี๋ยวจะทำเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำครับ
อ๋อฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ย ฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊
เจ๊เดี๋ยวผมจะทำให้ซีรีส์ดีที่สุดเลยนะครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เหนื่อย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
เหนื่อยหรือยังลุง
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้ว จะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะ แกทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็ง ฮะ วันนู้นเนี่ย แกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้า ฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้า แล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแต อีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้
เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
D
ผม
D D D Doll. Dancing doll. D D Ducks. D D Dinosaur. D Make a
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเพลง ต่อไปเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตประจำวันนี้นะคะ
โยนิโสวิจิเตธรรมังเพื่อวินิจารณสิ่งโดยรอบคอบนะครับผม
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูภาพการเฉลิมฉลองวันชาติครบ 79 ปีของอินโดนีเซียครับซึ่งปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่เมืองนูตันซาราครับเมืองหลวงแห่งใหม่ที่ยังสร้างไม่เสร็จทำให้ต้องลดขนาดการจัดงานลงรวมทั้งจำนวนผู้เข้าร่วมงานก็ลดลงจากเดิมครับ 8,000 คนมาเหลือ 1,300 คนด้วยเราจะลากันไปกับภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นความจริงอยู่โดยธรรมดาที่บุคคลในสังคมนั้น ย่อมมีอัธยาศัยจิตใจแตกต่างเหลื่อมล้ำกันในหลายระดับ
กล้อง ไปซะ
ขึ้นอยู่กับพื้นฐานภูมิธรรมของตน บางคนก็มีความคิดจิตใจสูง มีความประพฤติปฏิบัติดีงาม เป็นคุณเป็นประโยชน์อยู่แล้วเป็นปกติ แต่บางคนก็ไม่สามารถจะทำเช่นนั้นได้ เพราะยังไม่เห็นคุณค่าของการปฏิบัติดี จึงมักก่อปัญหาให้เกิดแก่สังคม คนเรานั้นสำคัญอยู่ที่ควรจะได้ปรารภปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเป็นลำดับ
ลินเอาไป
เพื่อให้ชีวิตเป็นสุขและเจริญรุ่งเรือง พระบรมราโชวาท
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าไอเหิน